สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Left 4 Dead 2 นั่นเอง
Taking the grenade launcher.
ตอนนี้เราอยู่กับ
Adrenaline shot here.
ผมมิสเตอร์โอ ครับ
Hey, laser sights here.
เดี๋ยวเราเนี่ยมา
โอเค เลย
Bile jar here.
เราจะมาเขาน์ ดาวน์กัน
Grabbing fire bullets. Ninja sword here.
Taking the shotgun.
เฮ้ยเล่นแผ่นเดิมโอ๊ต
Weapons over here.
What was that for?
โอเคไหม
Oh, hell yeah. I'm taking auto shotgun.
Guns right here.
มา เราจะมานับถอยหลังกันนะทุกคน
เดี๋ยวใจเย็น
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Weapons over here.
เลี้ยงของก่อน
ได้ได้
จังเลย
ทำไมมันมืดไงวะ
ยา ใจเย็นนะเจ๊ กล่องทิ้งก่อน
ไว้ข้างบนอะ
Grabbing a pipe bomb.
ตอนนี้แม่งหัวมันน่ายิง แล้วหัวแม่งโลนๆมา
Boomer bile here.
<laughs>
อ้อยอ้อยอ้อยเอาหลุด
หมดแล้วจ้าจ้า
เอายังทุกคนเอายัง
เดี๋ยวหนูกดให้พี่ใครไม่รอเลย
ได้
หนู
เอายังไปะเราจะมาเขาดาวกันแล้วนะทุกคน
แป๊บนึง
ไม่รู้อะเราอยู่ข้าง บนแล้ว
First aid kit here.
ข้างบนนี้อัน
อะไร
โอทิศวิโอต
Weapons over here.
อ้าวกดเลย ห้า
10 9
เดี๋ยว
8
เย็นใจเย็นแป๊บนึง
7 6 5 4
สามสอง
3 2 1 Happy New Year
หนึ่ง
Everybody grab a weapon.
<laughs>
Happy New Year
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
เย้
เอ หาที่ซุ่มเร็วเข้า เครื่องจะมา
Hey, some guns here.
มันจะมามันกดยังน่ะ
ยังไม่ได้กดเลย
เอ้ย
เอ้า
เอาเมื่อกี้มันก็ขึ้นแล้วว่ะ
เออ
กดเอง
เฮ้ยโอ้โห
Hey, can y'all cover me? I gotta heal.
หนึ่งว่าจะเพิ่งกดหนูอยู่
Much, much better now.
ไม่กดใหม่ซะ
เมื่อกี้กดแล้วมันเครื่องอ่ะ
Hope you don't mind. I'm gonna take this first aid kit here.
ห้า สี่ สามสอง
2 1
หนึ่ง
เย้ โอ้ยน้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
โอ้ยน้ำเขียวมา
โอ้ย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 น้ำเขียว
โหดเลย ข้างหลังใครข้างหลัง
โหน้ำเขียว โอ้โห
เฮ้ยทำไมน้ำเยอะจังอะ
น้ำเยอะ น้ำเยอะ
อยู่ดีก็ขึ้นมาเลยอะ
ใช่
น้ำดีน้ำดีน้ำดี
<laughs> โอ๊ตช่วยเราด้วยสิโอ๊ต
Come on, come on.
Come on come on
อยู่กัน
Wait a second. I gotta heal.
ดูท่าพันแผลโคตรหา
ล่วงล่วงโอ้โหโดนลากอีก
ขึ้นมาเองเลยเพื่อน
กดตายตายตายนี่ไงเรียบร้อย
แทงแทง เอ้าเฉโปไปทำตรงนั้นน่ะ นอนแน่นิ่งเชียว
โอ้ยกูโดนแล้ว
นานเราก็โดน
ทำไมมันหนักเกินมา
ไปไป ดูท่าจะแพ้
เรียบร้อยจ้ะ
เอา
ไม่ถึงนาทียังไง
แย่เลย
รอบแรกผ่านไปนะคะ รอบสองรอบสามกำลังตามมา
<laughs>